นายวีระชัย นาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในการมอบชุดเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารี ให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลน ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน 20 ราย ณ ห้องประชุมอยุธยาสารกลางจังหวัด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ เป็นกำลังใจและร่วมเป็นสักขีพยานนายวีระชัย นาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดเผยว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญจำเป็นของนักเรียนที่ต้องใช้เครื่องแบบลูกเสือเนตรนารี จึงขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือผู้ปกครองที่มีฐานะยากจน ขัดสน และไม่สามารถจัดหาชุดลูกเสือเนตรนารี ให้กับลูกใช้เรียนได้ เพื่อสร้างความรักความภาคภูมิใจในความเป็นลูกเสือเนตรนารีอีกทั้งชุดลูกเสือ เป็นเครื่องแบบพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชบิดาแห่งกิจการลูกเสือไทย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการปลูกฝังอุดมการณ์ลูกเสือและเนตรนารี โดยหากผู้ปกครองรายใดมีฐานะยากจนขัดสนไม่สามารถดำเนินการจัดหาชุดลูกเสือเนตรนารีให้แก่บุตรได้ ขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดดำเนินการสนับสนุนช่วยเหลือ หากเกินความสามารถของจังหวัดขอให้แจ้งปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ทราบในโอกาสแรกด้วย